น้ำมนต์รัตนมาลาเนี่ยก็คือน้ำพุทธมนต์ที่ใช้มนต์พระพุทธเจ้ารัตนะก็คือแก้วสามประการมาลาแปลว่าพวงดอกไม้หรือดอกไม้อันอันเป็นมงคลก็ใช้บทอิติปิโสพาหุงมหากาเอามาสวดเจริญแล้วก็มาเสกมาทำเป็นน้ำมนต์อาพญาติโยมพระพุทธรูปเอาวางไว้เอาน้ำราดลงไปก็เรียกว่าส่งน้ำพระให้ลงไปเป็นน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ญาติโยมเป็นมงคลเข้าไปอีก
นี่ เรื่องเด็ดสายมูกับสถานีความเชื่อผมมาอยู่ที่วัดไผ่แขกหรือวัดอุทุมรารามจังหวัดสุพรรณบุรีตำนานขุนช้างสร้างวัดอีกแล้วครับวันนี้จะมีเรื่องราวของพิธีอาบน้ำมนต์รัตนมาราตำรับหลวงปู่ดุสิตจะมีเรื่องราวพิเศษพิเศษอย่างไรสำหรับสายมูเดี๋ยวติดตามไปดูกันเลยครับ
การอาบน้ำมนต์ในสมัยโบราณกาลก็มีความเชื่ออยู่ว่ามันเป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ก็มีอยู่สองอย่างนั่นก็คือน้ำพระพุทธมนต์หรือว่าน้ำทิพมนต์น้ำมนต์ทิพย์ก็คือน้ำมนต์ที่ใช้จิตอธิษฐานหรือว่าไปขอพรเทวดาไม่ว่าจะด้วยวิธีอันไหนก็แล้วแต่จะเอาน้ำใส่ขันไปตั้งกลางแจ้งตั้งจิตอธิษฐานขอพรเทวดาให้อธิษฐานลงมาก็ได้หรือจะใช้เป็นดอกไม้โรยลงไปอธิษฐานแล้วก็โรยลงไปก็ได้เรียกว่าน้ำทิพมนต์ถ้าน้ำพระพุทธมนต์ก็คือน้ำที่ทำมาจากมนต์ของพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะบทอันใดก็แล้วแต่จะเป็นบทอิติปิโสพาหุงมหากาก็ดีหรือจะเป็นบทอื่นๆก็ได้นะโมแปดบทยันทุนสักกัตตวาไงได้หมดเป็นมนต์ของพระพุทธเจ้าที่พระท่านไปเจริญตามบ้านโยมนี่แหละเอามาเสกทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์พระสงฆ์เป็นผู้ทำผู้เสกถ้าเอาสองอย่างมารวมกันเนี่ยมันก็จะเกิดพลัง
พิธีอาบน้ำมนต์รัตนมาราตำรับหลวงปู่ดุสิตที่ท่านได้สืบทอดต่อยอดจากครูบาอาจารย์จะถูกจัดขึ้นเพียงเดือนละหนึ่งครั้งโดยนับเอาวันที่และลำดับของเดือนที่ตรงกันอย่างครั้งนี้ก็คือวันที่สิบเดือนสิบแหละครับ
น้ำมนต์รัตนมาลาเนี่ยถ้าตามตำราโบราณหรือครูบาอาจารย์ที่สอนสั่งมาท่านกล่าวไว้ว่ามีอยู่สองสายสายที่หนึ่งคือมาทางอยุธยาสายที่สองคือสายสมเด็จโตวัดระฆังของอาตมาศึกษามาจากหลวงพ่อทวนเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดไผ่แขกนี้ท่านเป็นสหสมิกของหลวงปู่นิ่มวัดหนองปือเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องหลวงปู่นิ่มเนี่ยท่านก็มาทางสายสมเด็จโตน้ำมนต์รัตนมาลาเนี่ยก็คือน้ำพุทธมนต์ที่ใช้มนต์พระพุทธเจ้ารัตนะก็คือแก้วสามประการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาลาแปลว่าพวงดอกไม้หรือดอกไม้อันอันเป็นมงคลก็ใช้บทอิติปิโสพาหุงมหากาเอามาสวดเจริญแล้วก็มาเสกมาทำเป็นน้ำมนต์อาพญาติโยม
สวัสดีครับสายมูทั้งสองท่านนะฮะเห็นว่ามาจากไหนเอ่ย
ครับ กระทุ่มแบนอ้อมน้อย
มาทำอะไรบ้างวันนี้
วันนี้ก็จะมารดน้ำมนต์วันที่สิบเดือนสิบพอดีไง
ครั้งที่แล้วเรามาเก้าเดือนเก้าแล้วครับ
นี่รอบที่สามนะ
รอบที่สามแล้วนะ
สามก็ค้าขายก็ดีขึ้น
เมื่อกี้เห็นถวายข้าวสาร
ครับ
กับน้ำดื่มอันเนื่องมาจากสาเหตุอะไรครับ
มีโชคมีลาภครับ <laughs> ลอตเตอรี่สิบใบ
เฮ้ยกะว่าจะเอาสิทธิเมย์อยู่ไหม
ปังปัง
ค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อมาจากนครปฐมเตรียมมาอาบน้ำมนต์นะคะวันนี้
อาบกี่ครั้งแล้วฮะ
โอ้เพิ่งอาบกันวันนี้เป็นครั้งแรกมาจานมือกับหลวงปู่เนี่ยค่ะแล้วก็กลับไปก็ได้โชคลาภเราต่อเส้นวาสนาไปใช่ไหมคะแล้วเราก็ศรัทธาตั้งแต่ครั้งแรกครั้งนี้ครั้งที่สิบสี่แล้วค่ะ
เพิ่งอาบครั้งแรก อ่าจ้ะยังไงฮะ หลายครั้งแล้วสิบสี่ครั้งแล้วเหรอ
ครั้งนี้มาอาบน้ำมนต์ค่ะสิบเดือนสิบเป็นครั้งที่สิบสี่แล้วค่ะมีความศรัทธาเลื่อมใสเรื่อยๆค่ะ
โอ้โห น่าจะ นี
เชิญชว่นค่ะ
ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาสำคัญแล้วจะมีการทำพิธีนะฮะและดูด้านนี้ครับถ้าจะเห็นจากกะจากสายตานี่ก็หลายร้อยคนนะที่เข้ามาพี่น้องสายมูมีความคึกคักนะครับมารอหน้าบริเวณลานสักการะองค์พญาครุฑเดี๋ยวรอหลวงปู่ดุสิตนะท่านจะลงมาทำพิธีปลุกเสกเรื่องราวของน้ำมนต์รัตนมาลา
การอาบน้ำมนต์รัตนมาลาเนี่ยหลวงพ่อท่านสอนมาว่าให้หาพระพุทธรูปปางชนะมารมาตั้งบูชาพร้อมด้วยดอกไม้ก็คือดอกบัวแต่ให้ใช้เพียงแค่สามดอกแล้วเราก็เจริญพระพุทธมนต์ด้วยบทอิติปิโสภาหุงมหากาจนกว่าจะจบเมื่อจบแล้วก็ให้เอาน้ำเนี่ยใส่ภาชนะอะไรก็ได้ส่งไปที่องค์พระและเอาน้ำที่องค์พระเนี่ยมาผสมทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ให้ลาดอกไม้ที่บูชาสักการะต่อองค์พระพุทธรูปองค์นั้นนำมาโรยใส่ที่น้ำมนต์เพื่อเสริมพลังขึ้นไปอีกก็เลยเรียกว่าน้ำมนต์รัตนมาลาบริกรรมคาถาไปด้วยทำน้ำมนต์ก็สวดก่อนจะทำเราก็สวดพอทำแล้วเราก็สวดเมื่ออาบเราก็ต้องสวดแต่ใช้คำว่านะโมพุทธายะพระพุทธรูปเอาวางไว้เอาน้ำราดลงไปก็เรียกว่าส่งน้ำพระให้ลงไปเป็นน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ญาติโยมเป็นมงคลเข้าไปอีกในสมัยโบราณกาลความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยมันก็ยังคงมีบางคนเจ็บป่วยหาสาเหตุไม่เจอก็ว่าพี่เข้าเจ้าทรงอะไรเงี้ยก็มาอาบน้ำมนต์ล้างแก้อาถรรพ์อะไรเงี้ยมันก็เบาก็หายไปปัจจุบันก็ยังมีการอาบน้ำมนต์อยู่แต่ละวัดที่เขาพอทำกันได้การอาบน้ำมนต์เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยโยมโลกของเราเนี่ยมันมีอยู่สองด้านมันมีความเชื่อกับไม่เชื่อแต่นี้คนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาก็มาอาบเมื่อเข้ามาขอให้เราอาบน้ำมนต์ให้เราก็อาบให้ไปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เขาทำยังไงก็ได้ให้โยมสบายใจเข้ามามีทุกข์กลับไปก็ต้องมีความสุขเราก็ต้องหาวิธีช่วยสนองให้เข้าในทางที่ดีนะโรคบางโรคเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะไปห้าหม้อปัจจุบันเนี่ยบางทีห้าไม่เจอตรวจไม่เจอรักษาไม่หายแต่พอมาอาบน้ำมนต์บางทีบรรเทาลงด้วยกำลังใจกำลังใจที่เขามุ่งมาหาเราพอเขาได้มาอาบมานั้นกลับไปแล้วเนี่ยมันเกิดพลังแต่ถ้าเชื่อมั่นและศรัทธามันก็จะบังเกิดผลยิ่งขึ้นกว่า
นี่ ใครอยากจะมาร่วมพิธีอาบน้ำมนต์รัตนมาราพิธีจัดเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นครับก็ฝากติดตามที่วัดไผ่แขกนะหรือจะดูหน้าจอของสถานีความเชื่อด้วยก็ได้นะครับ